โคกหนองนาอยู่บ้านบกนะครับบ้านบกตำบลตอมนะบ้านบกตำบลหนองคาเมืองนะครับ นี่นี่ครับนี่ สวนมะพร้าวนะประมาณสี่ร้อยกว่าต้น นะเมืองธรรมชาติ นะมาเที่ยวมาเล่นนะครับผม โคกมะพร้าว ไปครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับชมสวนมะพร้าวกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ไปครับตามผมมาครับนะตัวนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับเพิ่นเฮ็ดสะพานนะครับสะพานใหม่ไปหาอีกอีกจุดหนึ่งนะครับเพิ่งเห็นสวนมะพร้าวเต็มอยู่ครับคุณนะครับอย่างสวยงามนะครับอยากไปเมืองนะครับเป็นสะพานใหม่นะครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับขาม ขามน้ำสวนมะพร้าวก็จะมีหอคอยสูงเด้อนี่ หอคอยหอชมวิว หอชมวิวยางขึ้นไปนะครับ ยางยางขึ้นไปนี่ นี่ ขึ้นไปขึ้นไป นะ แม่หนูขึ้นมายังนี่ เอาครับไม่ขึ้นมาดู ไม่ได้เอาเกิบมาเลยนี่นี่ข้างบน บนสุดแล้วดูดูดูบรรยากาศ โอ้ดอกสะแบง ยามแรงยามแรงบรรยากาศดี หาดูยาดิ โอ้ยหยาก็งามเนาะ
งามใหญ่งัว
คือบ่ให้เอามันเอาเขามาเล่มเลย
มองกินใบมะพร้าวเดี๋ยวบ่ได้
ฮะ
กินมะพร้าว
บ่ โอ้ สมัยแต่ก่อนหาจูงงัวจูงควายเล่มน้ำกระแทนี่โอ้ยเครียดให้พ่อให้แม่ก็เครียด สิไปโรงเรียนสิไปเรียนก็ไปเรียน ถ้าควายดากบ่สวดบ่ได้เมื่อเด้
ดาบ
โอ้ย
หาย
นี่ วานวานวานนี่วานแหเอาเปิดให้พ่อดูดิเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้นี่ เพิ่นวานแห นี่วานแหได้นี่ พุ่น ฝีมือฝีมือคนวาน ข้าวบ้านแพ้วนี่นี่ทาแล้วครับ กินน้ำ หวานสุดยอด นี่ผ่าเนื้อ โอ้ เนื้อสวย นี่ อืมเจ็บตา โอเค เอาไป โอ้ หนัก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  ไป พอ
ครับผมนะสำหรับคลิปมาพาชมสวนมะพร้าวนะก็ขอ นะจบลงเพียงนี้นะครับผมใครอยากไปเมืองกับไปเมืองนะครับอยู่ที่บ้านบกตำบลหนองค้าอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพอแต่ไปบ้านบกคนเลยก็ถามเพิ่นเมืองก็สิบอกครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายครับผมครับสวัสดีครับผม